สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Next Gen Ranger รุ่น Everest นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดของเขาสูงสุดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ราคาจัดจำหน่ายสุทธิจะอยู่ที่ 1,484,000 บาทนะคะ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ ตัวนี้บวกแพ็กเกจเพิ่มขึ้นมาอีก 60,000 บาทนะคะ ราคาจัดจำหน่ายสุทธิรวมแพ็กเกจจะอยู่ที่ 1,544,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ไม่มีราคาสีบวกเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะว่ารุ่นนี้เรามีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะคะ แพ็กเกจที่บวกเพิ่มมา 60,000 บาทนะคะ 1 ลูกค้าจะได้กล้อง 360 องศารอบคันนะคะ แล้วก็จะได้ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบ Stop and Go นะคะ แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติมาพร้อมกับระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ แล้วก็ยังมีระบบ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนระบบอื่นๆนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะขึ้นให้ข้างๆนะคะ เรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารุ่นนี้หน่อยได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ พร้อมกับฟอนต์อักษร FORD สีดำด้านนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟหรี่ให้กับลูกค้าอีก 3 ดวงนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะแจ้งให้เดินไฟก็ได้หรือไม่เดินไฟก็ได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ Everest Sport นะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะมีอักษรอะคริลิกคำว่า Everest เป็นสีดำเงานะคะ ติดให้กับลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ที่เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เรามาดูในส่วนของไฟหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะจะเป็นแบบ multi-reflector แบบ LED นะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันแบบ LED เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็เรายังติดตั้ง ครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็ดูเด่นมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้เป็น LED อีกเช่นกันนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ชายกันชนด้านหน้าก็เป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าให้กับลูกค้าอีก 4 จุดนะคะทำให้ลูกค้าใช้รถได้อย่างปลอดภัย แล้วก็เดินทางได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ยังมีตะขอลากจูงให้กับลูกค้าอีกถึง 2 ข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันเลยดีกว่าค่ะว่ารุ่นนี้มีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมมาให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้เริ่มจากคิ้วล้อของเขาเลยนะคะ คิ้วล้อตัวนี้มีขนาด 3 นิ้วนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนล้อแม็กของน้องเขานะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาดขอบ 20 สีดำเงาเช่นกันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับซีรีส์ยาง 255/55 R20 นะคะ เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานมาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้ล้อขนาดใหญ่ยึดเกาะติดถนนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้ใช้รถได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ ส่วนด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับแก้มข้างขนาดใหญ่นะคะ เป็นสีเงาตัดกับสีเทากาไฟนะคะ พร้อมกับโลโก้คำว่าเทอร์โบนะคะ พร้อมกับครีบความระบายความร้อนขนาดใหญ่นะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวแบบ LED ขนาดใหญ่เช่นกันนะคะ แล้วก็มีกล้องด้านข้างให้นะคะ แล้วก็เวลาลูกค้าเปิดปิดลงรถนะคะ จะมีไฟส่องสว่างให้กับลูกค้าด้านข้างนะคะทำให้ลูกค้าขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบายและก็อย่างปลอดภัยเลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่ามองเห็นด้านข้างอย่างชัดเจนเลยนะคะราวหลังคาด้านบนนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับสีดำเป็นสีเงานะคะ ตัวนี้ตัดกับตัวรถทำให้รถดูเด่นแล้วก็ดูหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ คิ้วกันสาดเราติดตั้งให้กับลูกค้าทั้ง 4 ชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ 40 60 80 ลูกค้าเลือกติดตั้งได้เลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบได้เลยนะคะ มือเปิดของเขานะคะ ขนาดใหญ่สีดำเงานะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบกุญแจ smart key นะคะ เพียงมีกุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสแล้วก็ล็อกปลดล็อกรถได้เลยนะคะ อย่างง่ายดายเลยนะคะ แล้วก็ ยังลืมไม่ได้นะคะ ตัวนี้ เป็นตัวอักษรคำว่าสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ทำให้บ่งบอกเลยได้ว่ารถตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับบันไดข้างขนาดใหญ่สีดำพร้อมแถบกันลื่นนะคะ เวลาลูกค้าเหยียบขึ้นลงรถนะคะ ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ สะดวกสบายนะคะ ตัวนี้เรามาดูด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านหลังของรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับไฟเบรกแบบ LED ดวงที่ 3 นะคะ จะอยู่ด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้ขนาดใหญ่ทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนแล้วก็จะมีที่ปัดน้ำฝนหลังให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Ford รองพื้นด้วยสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ พร้อมกับฟอนต์อักษร FORD จะมีเฉพาะตัวสปอร์ตเท่านั้นนะคะ ที่รองพื้นด้วยสีดำนะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นแบบ LED นะคะ ตัวนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ไฟท้ายขนาดใหญ่แบบ LED ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ยังมีคำอักษรคำว่า e c o r i c นะคะ ตัวนี้เป็นคำว่า Everest นะคะ ติดอยู่ตรงกลางบ่งบอกเลยนะว่ารุ่นนี้เป็นรถ Everest เลยนะคะ ขับมาไกลๆก็รู้เลยนะคะว่า เป็นรถ Ford Everest นะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับกล้องส่องถอยนะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยนะคะ จะมีภาพโชว์อยู่ที่หน้าจอ Sync 4A นะคะ อยู่ด้านหน้า พร้อมเส้นกะระยะนะคะ มีเส้นสี แดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะคะ ทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัย เพราะว่าทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังอีก 4 จุดเลยนะคะ ตัวนี้ถอยจอดได้อย่างปลอดภัยแล้วก็แม่นยำเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับ kick sensor นะคะ ตัวนี้เพียงใช้เท้าเตะใต้รถนะคะ ประตูฝาท้ายก็จะเปิดให้ลูกค้าได้อย่างง่ายดายเลยนะคะแล้วหรือว่าจะใช้รีโมทเปิดก็ได้ หรือเปิดจากด้านในก็ได้นะคะ ตัวนี้เพียงปลายนิ้วสัมผัสหรือว่าใช้เท้าเตะด้านล่าง เราก็เปิดประตูท้ายได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถเอเวอเรสต์เป็นรถ7ที่นั่งเป็นรถครอบครัวนะคะ ใช้งาน ไว้ใช้งานครอบครัว หรือว่าใช้งานไปเที่ยวนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นรถรุ่นอื่นนะคะ หรือว่าจะเป็นเอเวอเรสต์ 4x4 4x2 นะคะ เป็นรุ่นอื่นๆ หรือเป็นรุ่นเริ่มต้นสามารถโทรมาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยได้ฝากเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ ID Line ไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะคลิกมาสอบถามข้อมูลใน YouTube โดยตรงเลยก็ได้นะคะ ยังไงวันนี้หน่อยขอฝากรุ่น Everest ตัวสปอร์ตรุ่นนี้ไว้ให้กับพี่ๆทุกท่านพิจารณาด้วยนะคะ แต่ก่อนกบนี้นะคะ หน่อยฝากลูกค้านะคะ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะสำหรับการทำคลิปถัดๆไปเนาะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.